ทุกคนครับในคลิปนี้เริ่มต้นมาดูผลลัพธ์ที่ต้องการกันก่อนครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ไม่มีการเขียนสูตรใดๆทั้งสิ้น ผมลองทดสอบหย่อนสินค้าเข้าไปอย่างเช่น A ครับทุกคนตั้งข้อสังเกตคอลัมน์ C หนึ่ง สอง สาม ปั๊บตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์ครับนั่นคือ Stamp วันที่และเวลาตามนี้เลยครับต่อไปผมใส่ราคาเข้าไป หนึ่งร้อย บาททุกคนตั้งข้อสังเกตขวามือปั๊บทุกครั้งที่มีการแก้ไขทุกคนครับตั้งข้อสังเกต Stamp วันที่และเวลาอัตโนมัติตามนั้นกันไปเลยครับขอทดสอบอีกสักครั้งครับเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อย เป็น ห้าสิบ ปั๊บตั้งข้อสังเกตดูขวามือครับนี่คือเทคนิคการ Stamp วันที่และเวลาทุกครั้งที่มีการแก้ไขทุกคนครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามผมมาได้เลยครับ step ที่ หนึ่ง New File ขึ้นมา step ที่ สอง Save As เป็น Excel Macro Enable Workbook หรือว่า เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม นั่นเองครับ step ที่ สาม เตรียมหัวตารางเหล่านี้อย่างเช่นสินค้าราคาวันที่เวลาแก้ไขครับ step ที่ สี่ ในคอลัมน์ C เนี่ยผมเลือกแล้วก็คลิกขวาเลือกไปที่ Format Cell หลังจากนั้น Custom แล้วก็ใส่รูปแบบไปเป็นตามนี้แล้วกันทุกคนครับวันที่และเวลาตามนี้ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ผมก็ตอบโอเค step ที่ ห้า จะเป็นการเขียนโค้ด VBA ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกคนเห็นขั้นตอนการเขียนโค้ด VBA เป็นแบบนี้เลยแล้วกัน เริ่มต้นผมเล็งไปที่ชื่อ Worksheet อย่างเช่นชีตหนึ่งตรงนี้คลิกขวาเลือกไปที่คำว่า View Code ปั๊บ step ต่อไปตั้งข้อสังเกตตรงนี้เลือกเป็นคำว่า Worksheet ครับ แล้วตั้งข้อสังเกตดูด้านบนขวาตรงนี้บนหน้าจอนะครับ เลือก Event เป็นคำว่า Change ครับ นั่นคือมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนั่นเอง โอเค อันนี้ สอง บรรทัดนี้ผมเลือกและ delete ไปก็ได้ครับ เพื่อลดคำว่าชุลมุนครับ หลังจากนั้นทุกคนลองตั้งข้อสังเกตที่คำว่า target นี่คือตัวแปรอัตโนมัติที่เขาเตรียมให้เราใช้งานต่อได้เลย ผมสามารถเลือกแบบนี้แล้วก็คลิกขวา Copy ได้หลังจากนั้นผมมาใส่เงื่อนไขว่า if แล้วก็ Ctrl V target ของเรา dot column ตอนนี้เป้าหมายของเราอยู่ที่คอลัมน์ A กับคอลัมน์ B ก็คือ หนึ่ง กับ สอง จริงไหมครับ ผมก็เลือกเป็นคำว่าคอลัมน์และพิมพ์คำว่าเท่ากับ หนึ่ง และก็ใส่คำว่า or เข้าไปแบบนี้ก็ได้ หลังจากนั้นผม Ctrl V อีกครั้ง dot column อีกครั้งครับแบบนี้เท่ากับ สอง ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตาม target ของเราคอลัมน์เป็นคอลัมน์หนึ่งกับ สอง ก็คือ A กับ B นะครับ เราต้องการให้เขาทำงานอะไร ผมก็ใส่คำว่า then เข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นผมใส่คำว่า end if ครับทุกคนครับ นี่ครับ step ต่อไปเมื่อมีการแก้ไขในคอลัมน์ที่ หนึ่ง กับ สอง หรือว่า A กับ B เราต้องการให้บันทึกวันที่และเวลาในคอลัมน์ C แสดงว่าคอลัมน์ C ตัวนี้เราจะระบุอย่างไรดี นี่คือเทคนิคทุกคนครับ ใส่คำว่า range เข้าไป แล้วก็ใส่คอลัมน์ C เข้าไปซื่อๆแบบนี้ หลังจากนั้นเคาะ space หนึ่งที แล้วก็ใส่เครื่องหมายเชื่อม ampersand เข้าไปครับ เราจะเชื่อมด้วยเลยครับ target ของเรา dot อะไรครับ dot row นั่นเอง นั่นคือหมายเลข row ทุกคนตั้งข้อสังเกตครับ นี่คือเทคนิคหลังจากนั้นผมปิดวงเล็บแล้วก็ใส่ dot value เข้าไป value ของเราใน VBA ก็คือเท่ากับ now ได้เลยแบบนี้ครับ แล้ว enter ปั๊บ แล้ว enter ปั๊บ จบข่าวเพียงเท่านี้ทุกคน หลังจากนั้นลองไปทดสอบใช้งานดูครับ อย่างเช่นผมใส่สินค้า A แล้วก็ใส่ราคา หนึ่งร้อย ทุกคนเห็นไหมครับ ง่ายๆ เร็วๆกันแบบนี้เลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอส่งทุกคนเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคนครับ